ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด เจมส์สมิธคิดไม่ถึงว่าเย่เฉินไม่เพียงเป็นเจ้าของที่แท้จริงของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนเท่านั้น แต่ในยามที่ตนเองสิ้นหวังจนถึงที่สุด เขายังเป็นผู้มอบโอกาสรอดชีวิตให้แก่ลูกชายของตนเอง เมื่อนึกย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ยามตนเองอับจนหมดสิ้นหนทาง ในเวลานี้ ภายในใจของเขารู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณเย่เฉินอย่างยิ่ง เขาอยากจะพบเย่เฉินเพื่อแสดงความขอบคุณด้วยตนเอง เว่ยเลี่ยงพูดด้วยรอยยิ้ม คุณสมิธไม่ต้องกังวล คุณเย่บอกฉันว่าตอนนี้เขาอยู่นอกเมือง ดังนั้นในช่วงหลายวันนี้คุณควรใส่ใจดูแลลูกชายของคุณที่เข้ารับการรักษาอย่างเต็มที่ เมื่ออาการของลูกชายคุณดีขึ้น หลังจากเขากลับมาจินหลิง คุณจะได้พบเขาอย่างแน่นอน เจมส์สมิธกล่าวออกมาด้วยความซาบซึ้งใจ ถ้าเช่นนั้นรบกวนคุณเว่ย ฝากข้อความแสดงความขอบคุณจากใจของฉันถึงคุณเย่ ทั้งครอบครัวของเรารู้สึกถึงพระคุณยิ่งใหญ่ที่มากล้นด้วยคุณธรรมเมตตาของเขา เว่ยเลี่ยงพยักหน้ารับคำ เมื่อมองเห็นการแสดงออกในสถานะปัจจุบันของเจมส์สมิธ ตนเองแน่ใจว่าภายในใจของคนผู้นี้รู้สึกขอบคุณเย่เฉินอย่างแท้จริง และในอนาคตเขาจะทุ่มเททำงานให้เย่เฉินสุดชีวิตจิตใจอย่างไม่มีข้อเรียกร้องอย่างแน่นอน ภูมิหลังพื้นฐานทางวัฒนธรรม และตรรกะความเข้าใจเรื่องยาของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน แตกต่างจากสังคมตะวันตกอย่างมาก หากในอนาคตจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน ต้องการประสบความสำเร็จในการเปิดตลาดเวชภัณฑ์ของตนเองในอเมริกาเหนือ หรือแม้แต่ในยุโรป จะต้องมีผู้ที่เข้าใจระบบการแพทย์ของตะวันตกเป็นอย่างดี จะต้องใช้คนที่มีศักยภาพเพียงพอเพื่อจะเป็นกองหน้าบุกตะลุยไปข้างหน้า และเจมส์สมิธคือผู้ถูกคัดเลือกที่เหมาะสมที่สุด อย่างที่ไม่อาจหาผู้ใดมาเปรียบเทียบได้ เว่ยเลี่ยงในฐานะ ซี อี โอ ของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน ก็ตั้งตารอที่จะได้เจมส์สมิธมาร่วมทีมของเขาในวันข้างหน้า แต่เขารู้อยู่ในใจว่าไม่เหมาะที่จะให้เขาเป็นคนพูดเรื่องนี้ จะต้องรอให้เย่เฉินพูดคุยกับเจมส์สมิธด้วยตนเอง ดังนั้นเขาจึงมองไปที่เจมส์สมิธด้วยรอยยิ้ม พูดว่า คุณสมิธ ฉันยังมีธุระที่ต้องไปจัดการ คงรบกวนคุณเพียงเท่านี้ เราได้จัดเตรียมข้อมูลเพื่อติดตามผลหลังการรักษาของลูกชายคุณเรียบร้อยแล้ว จะเริ่มทำการรักษาทันที คุณวางใจได้ ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนที่เข้าร่วมการทดลองทางคลินิก ตราบใดที่พวกเขามาถึงมือจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน ทุกคนจะฟื้นตัวมีอาการดีขึ้นจนถึงหายขาดโดยไม่มีข้อยกเว้น ดังนั้นตอนนี้คุณไม่ต้องกังวล อยู่กับลูกชายที่นี่ให้สบายใจ รอให้เขาฟื้นตัวจนออกจากโรงพยาบาล คำพูดของเว่ยเลี่ยงทำให้เจมส์สมิธรู้สึกมั่นใจอย่างมากโดยไม่ต้องสงสัย เขาพยักหน้าซ้ำๆ เฝ้ายืนมองดูเว่ยเลี่ยงเดินจากไปด้วยความซาบซึ้ง หลังจากรออยู่นอกห้องซีทีสแกนประมาณสิบนาที ประตูไฟฟ้าก็ค่อยๆเปิดออก แพทย์และพยาบาลหลายคนก็นำจิมมี่ที่ยังนอนไม่รู้สึกตัวอยู่บนเตียงเข็นออกมา ทันทีที่จิมมี่ออกมา เจมส์สมิธก็รีบเข้าไปดูอาการลูกชาย แต่ลูกชายของเขายังไม่ได้รับยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วน ดังนั้นแน่นอนว่าอาการของเขายังไม่ดีขึ้นแต่อย่างใด บทที่ ห้าพันแปดร้อยสิบสอง ในขณะนี้มีแพทย์สองคนสวมเสื้อกาวสีขาวเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว คนหนึ่งในมือถือกระเป๋าเดินทางใบเล็ก อีกคนถือกล้องวิดีโอบันทึกภาพแบบพกพา คนทั้งสองเดินมาหาจิมมี่ แพทย์ที่มาพร้อมกระเป๋าเดินทางถามแพทย์ที่อยู่กับจิมมี่ว่า ผู้ป่วยพร้อมที่จะรับยาตอนนี้หรือไม่ แพทย์ที่มาพร้อมกับเจมส์สมิธพยักหน้า พูดว่าการตรวจและเก็บข้อมูลทั้งหมดของผู้ป่วยเสร็จสิ้นเรียบร้อยสามารถให้ยาได้ทันที แพทย์คนแรกพยักหน้าพูดว่า ดี ฉันจะให้ผู้ป่วยรับยาเดี๋ยวนี้ หลังจากพูดจบ เขาก็หันไปสบตากับแพทย์ที่ถือกล้องอยู่ด้านข้าง พูดกับเขาว่า เริ่มต้นการบันทึกได้ อีกฝ่ายกดปุ่มบันทึกของกล้องวิดีโอทันที จากนั้น แพทย์คนแรกเปิดกระเป๋าเดินทางออกมา ภายในมีกล่องยาทรงกลมขนาดเล็กกว่าลูกกอล์ฟเล็กน้อย จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบอยู่ภายใน เขาหยิบออกมาสองกล่อง หันหน้าเข้าหาหน้ากล้องเพื่อให้กล้องบันทึกภาพได้ ในเวลาเดียวกันเขากล่าวว่า ผู้ป่วยกลุ่ม E หมายเลข อี สามสาม ชื่อ จิมมี่สมิธ อายุ สิบสอง ปี ในวันแรกของการเข้ารับการรักษา ได้รับยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนสองเม็ด หมายเลขยา อี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อี หนึ่งพันเก้าร้อยหก กล่องบรรจุภัณฑ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ขอให้ญาติผู้ป่วยตรวจสอบ หลังจากนั้น เขาก็ส่งกล่องยาที่ใส่ยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนสองกล่องนั้นให้เจมส์สมิธ พูดว่า คุณสมิธโปรดตรวจสอบสภาพของบรรจุภัณฑ์ทั้งสองนี้ หากไม่มีปัญหา เราจะเปิดออกต่อหน้าคุณเพื่อมอบให้ลูกชายของคุณรับประทาน เจมส์สมิธถามด้วยความประหลาดใจ ขั้นตอนการใช้ยาเข้มงวดขนาดนี้เลยหรือ แพทย์คนนั้นพยักหน้าพูดว่า ในปัจจุบัน มีคนจำนวนมากหาซื้อยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนในตลาดมืดด้วยเงินจำนวนมหาศาล เพียงยาเม็ดเดียวก็มีราคาหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด บันทึกข้อมูลยาแต่ละเม็ดอย่างชัดเจน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล ทุกครั้งที่มีการให้ยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วน จะมีผู้ชำนาญการคอยกำกับดูแลการนำส่งมอบยาให้ผู้ป่วยอย่างเข้มงวดทุกครั้ง ทันใดนั้น เจมส์สมิธค่อยตระหนักได้ ยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนเป็นยาชนิดเดียวในตลาด ที่สามารถรักษาผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งยังเป็นที่ต้องการจำนวนมากแต่ไม่มีสินค้า ผู้ป่วยที่ร่ำรวยเหล่านั้นย่อมยินยอมที่จะจ่ายในราคาที่สูงมากแน่นอน หากไม่มีการควบคุมอย่างเข้มงวด บางทีเจ้าหน้าที่ภายในจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน หรือแม้แต่สมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา อาจมีความคิดหาทางนำยาเม็ดนี้ไปหาผลประโยชน์เพื่อเงินจำนวนมหาศาล การบริหารจัดการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดในการจัดส่ง สามารถป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เจมส์สมิธตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ด้านนอกของยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนทั้งสองอย่างละเอียดด้วยความรอบคอบ หลังจากยืนยันว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติ เขาก็ส่งกล่องยาทั้งสองคืนให้แพทย์ พูดว่าบรรจุภัณฑ์ของยาเรียบร้อยสมบูรณ์ โปรดรีบนำไปให้ลูกชายของฉันโดยเร็ว แพทย์ผู้นั้นพยักหน้าเล็กน้อย เปิดกล่องยาเม็ดแรกภายใต้การบันทึกของกล้องวิดีโอและสายตาของทุกคน จากนั้นขอให้แพทย์อีกคนเปิดปากของจิมมี่ ส่วนเขาเป็นคนส่งยาเข้าไปในปาก หลังจากนั้นทันที เขาก็ทำแบบเดียวกัน ส่งยาเม็ดที่สองเข้าไปในปากของจิมมี่ เมื่อยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนถูกส่งเข้าไปในปาก ยาทั้งสองเม็ดแทบจะละลายในปากในทันที ยาเม็ดนี้ไม่เพียงมีสรรพคุณในการรักษาโรคมะเร็งเท่านั้น แต่ยังมีประสิทธิภาพช่วยในการฟื้นฟูร่างกายอย่างรวดเร็ว ดังนั้น จากเดิมร่างกายมีผิวที่ซีดขาว บนใบหน้าที่ดูเหมือนไร้เลือดหล่อเลี้ยง กลับกลายเป็นมีสีเลือดจางๆอย่างรวดเร็ว ในนาทีต่อมา จิมมี่ค่อยๆรู้สึกตัวลืมตาขึ้น ค่อยพบว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย มีคนแปลกหน้าจำนวนมากรายล้อมรอบตัวเขา เขารู้สึกประหม่าอยู่ครู่ใหญ่ เมื่อเห็นว่าลูกชายฟื้นคืนสติกลับมา เจมส์สมิธรีบเดินไปหาเขา พูดด้วยความตื่นเต้นว่า จิมมี่ จิมมี่ลูกตื่นแล้ว พ่ออยู่ที่นี่ เมื่อจิมมี่เห็นเจมส์สมิธ ความกังวลภายในใจของเขาก็คลายลงมาก อดไม่ได้ที่จะถามว่า พ่อ ฉันอยู่ที่ไหน แม่อยู่ไหน เจมส์สมิธร่ำไห้ด้วยความปิติยินดี สำลักพูดว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ในโรงพยาบาลภายในจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน แม่กำลังไปรับน้องสาวของลูก คอยรอฟังข่าวอยู่ภายนอก หากพวกเขาทราบว่าลูกฟื้นแล้วจะต้องยินดีมาก แม้ว่าจิมมี่จะเป็นเพียงเด็กชายผู้หนึ่ง แต่เขารับรู้มานานแล้วว่าอาการป่วยของเขามีเพียงยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนเท่านั้น ที่สามารถรักษาเขาให้หายได้ นี่เป็นสาเหตุที่พ่อเดินทางหลายพันไมล์จากสหรัฐอเมริกาเพื่อพาตนเองมาที่นี่ และเขาก็ทราบอีกด้วยว่า ตัวเขาเองไม่ตรงตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกสำหรับการทดลองทางคลินิกของยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วน และเขาถูกปฏิเสธโดยจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนไปแล้ว ดังนั้นเมื่อได้ยินพ่อบอกว่าเขาอยู่ที่จิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอน ก็อดประหลาดใจไม่ได้ เจมส์สมิธถามเขาด้วยความเป็นห่วง จิมมี่ ตอนนี้ลูกรู้สึกอย่างไร รู้สึกอาการดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ความเจ็บปวดเป็นอย่างไร จิมมี่พยักหน้าเล็กน้อย พูดตามตรงว่า ฉันรู้สึกสบายขึ้นมาก ความเจ็บปวดต่างๆก่อนหน้านี้ก็ดีขึ้นมากเช่นกัน พ่อ ฉันไม่ต้องตายแล้วใช่ไหม เจมส์สมิธจับมือทั้งสองของลูกชายไว้แน่น พยักหน้าอย่างจริงจัง สำลักกล่าวว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องกังวลแล้วจิมมี่ ลูกจะไม่ตาย ลูกจะต้องมีอายุที่ยืนยาว พ่อให้สัญญา แพทย์ที่อยู่ด้านข้างพูดว่า คุณสมิธ อาการของลูกชายของคุณดีขึ้นแล้ว พวกเราจะส่งเขากลับไปที่วอร์ดก่อน เมื่อกลับไปที่วอร์ดให้เขาพักผ่อนให้เพียงพอ วันพรุ่งนี้จะให้รับประทานยาในเวลาเดิม ร่างกายจะแข็งแรงขึ้นมากกว่านี้ เชื่อว่าจะใช้เวลาอีกไม่นาน จิมมี่จะสามารถลุกจากเตียงและเดินไปมาด้วยตัวเองได้ ดีดี เจมส์สมิธพูดออกมาอย่างตื่นเต้น ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณ